สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับการเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ กับครูนัยรัตน์ สงคราม หรือครูแคทนะคะ ทบทวน ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ถ้าเรานำ ยี่สิบ คูณ ห้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย หมายความว่าถ้ามีสองจำนวนใดๆคูณกันได้ผลลัพธ์ออกมา เราสามารถนำผลลัพธ์นั้นนะคะ มาหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะได้ค่าเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนั่นเอง สมมติว่าคุณครูเอาผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ มาหารด้วย ยี่สิบ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ ห้า นะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าครูเอา หนึ่งร้อย ไปหารด้วย ห้า ผลลัพธ์ก็จะได้อีกจำนวนหนึ่งก็คือ ยี่สิบ นะคะ สังเกตว่าผลคูณของจำนวนนับสองจำนวน เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งจากสองจำนวนนั้น ผลหารที่ได้จะได้เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนั่นเอง จากประโยคสัญลักษณ์การแสดงการหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบ เท่ากับ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ คือตัวตั้งนะคะ และตัวหารคือ สิบ และผลหารคือ สิบสอง ถ้าเรานำผลหารของสองจำนวนใดๆ มาคูณด้วยตัวหาร จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ก็คือถ้าครูนำ สิบสอง คือผลหาร มาคูณด้วยตัวหารคือ สิบ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งก็ได้เท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ ผลหารเมื่อคูณกับตัวหารแล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง หรือสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยนำตัวตั้งขึ้นก่อน ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ สิบสอง คูณ สิบ นะคะ ถ้าเราจะหาตัวตั้งก็จะหาได้จาก นำผลหารไปคูณกับตัวหารนั่นเอง และการคูณสามารถสลับที่กันได้นะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์การคูณอีกหนึ่งประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นำ สิบ คูณกับ สิบสอง ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกัน ดังนั้น ตัวหารคูณกับผลหารได้เท่ากับตัวตั้ง และสามารถเขียนอีกรูปหนึ่งได้นะคะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สิบ คูณ สิบสอง หาตัวตั้งจากเอาตัวหารไปคูณกับผลหารค่ะ ตัวอย่างนะคะ กรณีที่หนึ่ง ถ้าตัวหารหายไป ถ้า สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งแล้วเท่ากับ สามสิบสอง แล้วจำนวนนั้นมีค่าเท่าไหร่ ในที่นี้เราให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ถ้าเรานำผลหารคูณกับตัวหารจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ จะได้ ถ้าเรานำ สามสิบสอง มาคูณกับจำนวนนี้นะคะ จะได้เท่ากับตัวตั้งคือ สี่ร้อยแปดสิบ พอเราได้เป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ความรู้เดิมนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วจากประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้ จะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากนำ สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย สามสิบสอง นักเรียนก็ไปตั้งหารในกระดาษทดนะคะ ตัวหารมีสองหลัก เราจะเริ่มหารจากสองหลักก่อนนะคะ นำ สามสิบสอง ไปหาร สี่สิบแปด สามสิบสอง น้อยกว่า สี่สิบแปด สามารถหารได้ค่ะ เราจะประมาณค่าโดยการปิดหลักหน่วยของตัวตั้งและตัวหารไว้ แล้วคิดในใจ สาม อะไรไม่เกิน สี่ ก็ถาม หนึ่ง ใช่ไหมคะ เรานำหนึ่งตัวนี้ที่ได้จากค่าประมาณไปคูณกับค่าจริงคือ สามสิบสอง แล้วจึงนำไปใส่นะคะ ใส่หนึ่ง ใส่ สามสิบสอง ลบกัน ได้เท่ากับ สิบหก หารต่อนะคะ ชักศูนย์ลงมา แล้วประมาณค่าเหมือนเดิมนะคะ ปิดหลักหน่วยไว้ แล้วคิดในใจ สาม อะไรได้ไม่เกิน สิบหก สาม ห้า สิบห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้น ห้า คือผลหารของเราที่เราได้จากการประมาณค่านำห้าไปคูณกับตัวหารนะคะ ก็คือ สามสิบสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนำไปใส่นะคะ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่ากันเลย ลบกันจะเหลือ ศูนย์ นะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบห้า นะคะ หมายความว่าตัวไม่ทราบค่าของเรานะคะ เท่ากับ สิบห้า นั่นเอง แสดงว่า ถ้าเรานำ สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย สิบห้า จะได้เท่ากับ สามสิบสอง ตรงนี้นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขในการคิดคำนวณเช็คคำตอบนะคะ ว่าคำตอบของเราถูกต้องไหม โดยนำ สี่ร้อยแปดสิบ มาหารด้วย สิบห้า ถ้าได้เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ หมายความว่าถูกต้อง ก็ตอบเท่ากับ สิบห้า ค่ะ เราไปดูกรณีที่สองนะคะ ถ้ากรณีที่สองเนี่ยตัวตั้งหายไป ตัวอย่าง ถ้าจำนวนหนึ่งหารด้วย ห้าสิบสาม ได้เท่ากับ สี่สิบสอง แล้ว จำนวนนั้นนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่ะ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ถ้าเรานำผลหารคูณกับตัวหารจะได้เท่ากับตัวตั้ง หรือเขียนอีกรูปหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะหาตัวตั้งก็ตัวตั้งเท่ากับผลหารคูณกับตัวหารนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า ตัวตั้งเท่ากับผลหารคูณตัวหารนะคะ ก็คือนำสี่สิบสองคูณกับห้าสิบสาม ขั้นตอนนี้นักเรียนนำไปคิดในกระดาษทดได้เลยนะคะ การคูณมีสองหลักเท่ากัน นำจำนวนไหนตั้งก็ได้นะคะ และคูณกัน นำสามนะคะ ในหลักหน่วยไปคูณกับสี่สิบสองก่อน เริ่มจากสามคูณสองเท่ากับหก สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง ใส่ได้เลย ขั้นตอนต่อมาเราจะนำห้าที่อยู่ในหลักสิบไปคูณนะคะ ในหลักหน่วยเราจะใส่ศูนย์ แล้วเราเรานำห้าไปคูณสอง ห้าไปคูณสองเท่ากับสิบ เราก็จะใส่ศูนย์ทดหนึ่งบนหลักต่อไปนะคะ และนำห้าไปคูณกับสี่ ได้เท่ากับยี่สิบ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ นำผลลัพธ์การคูณทั้งสองบรรทัดมาบวกกัน จึงจะเป็นคำตอบค่ะ นั้นผลคูณที่ได้นะคะ จะได้เท่ากับค่าของ สองพันสองร้อยยี่สิบหก นั่นเอง ได้คำตอบแล้วนะคะ ตัวตั้งของเราแสดงว่า สองพันสองร้อยยี่สิบหก หารด้วย ห้าสิบสาม จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ คำตอบของเรานะคะ ที่เราต้องการหาก็คือ สองพันสองร้อยยี่สิบหก ง่ายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัวตั้งหายไปก็สามารถนำตัวหารไปคูณกับผลหารได้เลยนะคะ เราไปสรุปบทเรียนเพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเรานำผลหารของสองจำนวนใดๆ มาคูณด้วยตัวหาร จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง เราจะนำมาหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารได้โดย กรณีที่หนึ่ง เมื่อตัวหารหายไป ตัวอย่าง หกร้อยยี่สิบห้า หารกับตัวหารนะคะ เท่ากับ ยี่สิบห้า ก็จะหาตัวหารได้จากนำตัวตั้งคือ หกร้อยยี่สิบห้า ไปหารผลหารคือ ยี่สิบห้า และอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเมื่อตัวตั้งหายไป ตัวตั้งหารด้วย ห้าสิบสาม เท่ากับ สี่สิบสอง นะคะ ก็จะหาผลลัพธ์ได้โดย นำตัวหารมาคูณกับผลหารนั่นเองค่ะ เทคนิคการจำง่ายๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง แบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบห้า หน้าที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ อย่าลืมก่อน ก่อนส่งงานทุกครั้ง นักเรียนเขียนชื่อที่หน้านั้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพชัดเจน ส่งมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ